คืนนี้เรามาพักกันที่รีสอร์ทในเขาใหญ่นะครับ ชื่อว่าลีลาวลัย รีสอร์ท ตามชื่อเลยครับ ที่นี่ลีลาวลัย ก็มีต้นลีลาวดีเต็มรีสอร์ทเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องพักที่เราได้คืนนี้นะครับ เป็นบ้านเป็นหลังนะครับ พามาสำรวจ มี2ชั้นด้วย ชั้นบนก็มีเตียงนอน นี่เป็น โอ้ มีหม้อต้มกาแฟให้ด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างบ้างนะครับ ว่าข้างล่างเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ดูภาพรวมด้านบนไปแล้วนะครับ ว่าด้านบนก็มีเตียงนอนด้วย ข้างล่างก็มี เดี๋ยวเดินลงไปดูกัน ตรงนี้มันจะเป็นภูเขานะฮะ ก็เข้าออกได้ทั้งสองทาง ทั้งข้างบนและข้างล่าง อันนี้ก็เป็นห้องด้านล่าง ซึ่งมีประตูออกข้างนอกได้ด้วย ก็คือเข้าออกได้ ก็เป็นเตียงแบบเตียงใหญ่นะครับ เปิดตัวมาครับ เปิดฟังก่อนนะครับ นี่ครับ มีระเบียงส่วนตัวด้วยนะครับ เปิดออกไปข้างหลังเป็นบรรยากาศสวนเลยนะครับ ทีนี้เข้ามาดูข้างในห้องนิดนึง ข้างล่างค่อนข้างเย็นกว่าข้างบน แสงพระอาทิตย์ส่องมาไม่ถึง เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแบบไม้นะครับ มีทีวีตู้เย็นให้พร้อม เราเปิดตู้เย็นดูบ้าง ข้างใน โอ้โห ดีครับ มีมินิบาร์ให้ เผื่อไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ กินข้างในนี่แหละ รีโมท มาดูตู้เสื้อผ้ากันบ้าง เปิดดูสิ มีอะไรบ้าง นี่ครับ มีหมอนสำรองให้ มีตู้เสื้อผ้าด้วย ทีนี้ กลับมาดูที่เตียง มีโคมไฟ2อันนะครับ ข้างบนมีโคมไฟอันหนึ่ง มีแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็เดินไปสุดนู่นคงจะเป็นห้องน้ำ เปิดไปดูครับ ห้องน้ำหน้าตาเป็นอย่างนี้ ค่อนข้างมืดไปหน่อย เดี๋ยวปรับแสงหน่อย ดูเครื่องอาบน้ำมีอะไรให้บ้าง นี่ครับ สบู่ คอตเตอร์บัตก็มีนะครับ ผ้าเช็ดตัวมีให้ แล้วก็ที่อาบน้ำเป็นฝักบัว มีที่ทำน้ำอุ่น นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบ้าง ดูแบบละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ว่าระเบียงด้านบนจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้เดินออกไป ชั้นบนนี้จะร้อนกว่าชั้นล่างหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็เห็นวิวสวยเหมือนกันนะครับ เดินออกไปที่ระเบียง ก็ที่นี่ก็จะมีลักษณะห้องพักเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ วิวด้านนอกก็จะเต็มไปด้วยต้นลีลาวดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี ทุ่งเขาเรียกอะไรต้นหญ้าครับ ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วก็มีขุด เหมือนเป็นที่เก็บน้ำของเขาด้วยครับ แอ่งน้ำ เหมือนลำธารอย่างเงี้ย ก็ช่วงเย็นๆก็จะ มีบรรยากาศแบบนี้ในรีสอร์ท พระอาทิตย์ตกสวยมาก